สนุกไหมคะพี่กวิน ก็สนุกนะ สักวันฉันจะจับพี่กวินไปปัวให้ได้ โอ้ยรู้สึกเมาจังเลยอ่ะ คงกลับห้องโดนไม่ถูกแน่ พี่กวิน คือว่า ช่วยหนูได้ไหมคะ หืม หนูอยากนอนพักที่บ้านพี่กวินค่ะ ได้สิ จริงเหรอพี่ มา มา ถึงบ้านแล้ว ถอดรองเท้าก่อน พี่กวินคะ หนูรักพี่กวินที่สุดเลยค่ะ หนูรักพี่กวินที่สุดเลย คุณย่านอนละ เราต้องไปปิดประตูบ้านดีกว่า ไปกับคุณย่าเราต้องทำตัวดีๆ เอ๊ะ นี่รองเท้าผู้หญิงนี่ ไม่คุ้นเลย เฮ้ย ทำไมทำอย่างนี้อ่ะ คุณต้องฟ้องคุณย่า คุณย่าคะ คุณย่า คุณย่ามาดูนี่ค่ะ กวิน ต้องเปิดไฟ นี่ต้องเปิดไฟ รอพรุ่งนี้เช้า มาใหม่ละ ไปเรียกทุกคนมาที่นี่ ไปค่ะคุณย่า พี่กวิน โอ้ย ทำไมทุกคนมาอยู่ที่นี่ พี่ทำอะไรไว้เมื่อคืน และผู้หญิงคนนี้คือใครคะ คนนี้เป็นเพื่อนอะ ทำไมอยู่สภาพแบบนี้ล่ะ ก็พี่กวินทำร้ายหนูเมื่อคืนนี้คะ พี่กวินต้องรับผิดชอบ ย่าอุตส่าห์มั่นหมายจากคนภาคเหนือไว้แล้ว ย่าจะเอาไปไว้ที่ เอาหน้าไปไว้ที่ไหน ย่าเขาเสียใจเลย แม่เขาเสียใจที่สุดเลย ทำไมทำอย่างนี้ล่ะลูก ต้องเก็บเรื่องนี้เป็นความลับจนกว่าจะแต่งงานกับทางภาคเหนือเสร็จ ไม่ได้นะคะเราต้องไปสิคนเดียว พี่ไม่ได้รักเอง ตอนนี้
แม่โทรศัพท์ โอ๊ยเดี๋ยว เรียนอยู่
เรื่องมัน
ใช่ล่ะ โอ๊ยจะอยู่ใส่แม่
ในกระเป๋า
กระเป๋าอยู่จะอยู่ใส่ไหน
เอา
ฮัลโหลจ้า
เนาะ ครับ เดี๋ยวเขาต้องเก็บกี่อย่างวัน ชอบหมู ชอบ
เฮ้ย
ครับครับ นี่ถามเลยครับ
ฉันมาส่งเธอแค่นี้นะ ทำไมเธอต้องส่งฉันแค่นี้อ่ะ
บ่มีงานบ่ได้บึงบ่มีงานมันตรงนี้บ่ ไอ้นี้บ่เห็นบ่เขาเจ้ามีงานบ่
เธอจะไปไหนก็ไป เราตัดจากการเป็นพี่เป็นน้อง เป็นเพื่อน
บ่ได้เรื่อง
กัน
เอทีวีอยู่
ไปเลย ไปไหนก็ไป
เอทีวีตัวบ่ทำงาน
ไปไหนก็ไปไป ค่ะ
ครับครับ
ฉันจะหน้าไปไว้ที่ไหนเนี่ย โถ ว่าไว้ที่ไหน อาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวก่อน คุณย่าไหวไหมคะ
ยัง ยังก็ ไปอยู่
ยังโทรมาบ่
ยัง ว่าเสียวไก่ไปเลี้ยงคือ ไม่ใช่จะบอกพ่อไก่ไว้ แล้วเนาะไปเฮ็ดแต่คอก
ย่าคงเสียใจเลย
ห่วย
ปกติ ย่าจะมี ต้องน่ารัก
บอกเพิ่นหางานอยู่ในเกงานเหมือนเดิมเนาะ บ่หางานต่างหากนะ เอามีงานบ่บ่อะไรก็เฮ็ดทีวีอยู่หมายว่าเฮ็ดทีวีบ่มีงานก็ทีวีตัวหัวนั่น เดี๋ยวสิหาให้ดอกว่า
เธอยังไม่ออกไปอีกเหรอ ออกไปสิ คิดจะผ่านด่าน ก่อนเฮียไป พอแล้วลูก บาป <laughs> ที่